<laughs> ผมเพิ่นเป็นทรงแบบนี้เลยพี่น้อยหนาหักเหมาะกับหนา หักเลยแบบนี้ ฟ้าติโตเป็นตาแซ่บแท้
ลุงป้าเอ้ยมากินน้ำกันเด้อ
เออได้สะ <laughs> กินน้ำเอื้อยนะแม่ กินน้ำเอื้อยนะแม่ กินกินนี่ล่ะ
ว่า
หวานบ่อืม โดยกะสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน โดยมาพบพ่อกับน้องอาตี้อีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อมื้อนี้กะอยู่เพื่อนน้องสาวคือเก่าพี่น้อง มามื้อนี้กะเนาะพวก <laughs> รถบล็อกอิหยังเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยเพิ่นเข้ามาส่งนี่แหละเนาะ มาเพื่อนน้องสาวพี่น้องมื้อนี้กะสร้างกำลังมาคนหนึ่ง <laughs> โดย น้องสาวกำลังเฮ็ดหยังกับหมู่พี่น้องกับน้องปาดมังโม่บ่หรือว่าจังใดเนาะไป เดี๋ยวไปหาน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องโอ้บรรยากาศยามสวยๆหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย น้องสาวปาดมังโมกับน้องชายอันนี้ สบายดีล่ะ
สบายดี
สบายดีน้องยังอันนี้ น้องยังเกาะน้องซุกสบายดีลุงป้าเนี่ยกว่า
เป็นแบบนี้
เออปานนั่นว่าจะเข้ากล้องไม่ล่ะเนาะเพิ่นจะเข้ากล้องเอื้อยได้มานั่งอย่างนี้ กินขนมอมอีกอันนี้ร้านป้าร้านอันน่ะป้านอบ่แม่นบ่
ร้านแม่นอ
ร้านแม่นออ๋อร้านอันป้าของน้องสาวเฮาพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอิ้นแม่นอ
มาแล้ว
ป้ามื้อนี้ปาดมังโม ใส่กระโตกก้อนนี่ล่ะเอ้ยเอากระโตกมาผู้เพิ่นล้างมาเรียบร้อย พี่น้องทางนี้กะ สร้างเพิ่นกำลังมาคนหนึ่งเนาะอันอ้ายนี่มันเพิ่นอยู่ในบ้านนี่แหละพี่น้อง <laughs>
อ้า
ป้าสีงามแท้เจ้าซื้อมาได้ใช้มังโมนี่ล่ะ
ลงมาแต่หันตะมอง
ห่านบะมอง ทางใดอะนะทางใดนะ
ทางเทิง
ทางเทิง <laughs> เอื้อยบ่ฮู้ซ้ำ
เดี๋ยวข้าจะไป
อืม
ให้เขากินกลับมาเลย
อยากกินกาบไหม ถ้ากินอันนี้แหละปันไดกินนี่มันก็หลายหนึ่ง ใส่ตู้เย็นแห้งแซ่บหน่อยล่ะเนาะ
ว้าว เลย
กินหลายก็บ่ดีพี่น้องไอ้มื้อนั้นมันหลายเกินไปเพิ่นกิน
ว้าว
<laughs> อ่ะ หน่วยน้อยๆอันนี้ อันให้เอื้อยปาดก่อนล่ะ
โอ้
ให้เอื้อยปาดก่อน โอ้ยลูกก็ได้ <laughs> ลูกหลานหลายพี่น้องไอ้มาแถวนี้ น้องสาวเฮาปาดบักโมก็เป็นได้พี่น้องเอ้ยอันนี้ กินข้าวแล้วบ่อีหล่ะมื้อนี้หรือว่าจังใด
ยัง
ยังบ่ว่าสิอันมัดผมให้เพิ่นใหม่ได้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็โห
ไอ้ซุกบ่เพิ่ง
ให้เอื้อยปาดก่อนนี่ล่ะมีดบาดมือได้ จะ
อู้บ่สิ
เอิ้นอีหล่ะบักหลาอยู่แต่ผู้ชายผู้หญิงอันนี้ <laughs>
ต้องกวาดบอลน้อยๆจะมีอะไรกินหลาย
<laughs> ปาดน้อยๆยังได้กินหลายน้องสาวเรานี่เว้าถือนี่ <laughs> โอ้ปาดปาดนี่ล่ะ บักโมนี่ช่วงสีหวานอยู่ดอกเบิ่ง บ่เผาจับเด้อมีดเด้อ
ว้าว
พอมีหมูหลิ้นนำพี่น้องเอ้ยจะมาหลิ้นน้ำเอื้อยอยู่บ่ยามเว้น
เขาก็บอกว่าเอาก็ไปชิมเลยอ่ะ
มาหลิ้นน้ำเอื้อยนี่ก็จังบ่เหงา
จะเทนี้เนาะ
<laughs> ปาดซำนั้นเลยบ่ปาดน้อยหลาย
นี่
อันนี้เจ้าเคยซั่วกินอยู่ไว้ล่ะอันนี้มันเคยบ่
บอกเคย
แซ่บได้เพิ่นวะ
เขาเห็นในโทรศัพท์
เพิ่นซั่วหน่อยล่ะเนาะ ผูกเสือก็งามพี่น้องแอนี่ <laughs> ไผให้อีหล่ะเสือตัวนี้เสือเจ้าเองบ่
แล้วเอาให้
เสือไผเอาให้
คนเอาให้
เสือคนเอาให้
เขาเลือกสู่แล้ว
<laughs> เฮาลืมชื่อลาว <laughs> น้องสาวเฮานี่โอ้
นี่ปะแบบนี้มันจะไม่เปื้อน
ว้าพี่น้องเอ้ยพู ป้าแตงโมก็เป็นพี่น้องเอ้ยน้องสาว เพิ่น ล้างกระโตกมาเรียบร้อยเนาะ โห ยากเลยพี่น้องเอ้ยหนทางนะเพิ่นมาส่งอันบล็อกหากว่ารถสองคันพี่น้องจักเพิ่นไปส่งอิหยังอยู่หลุม ส่งดินทรายบ่หรือส่งไปซัง หนทางฮ่อมพี่น้องเอ้ยยากเนาะก็ต้องมาทางเดียวกัน มันหนทางฮ่อมหั้นนะ
นี่ได้แล้ว ลงมือ
ได้บ่อีหล่ะบัดนี้
อ่ะทงยางมึงกินนี่เด้
ทงยางไปใช้กินนี่
โอ้นั่นรถคันนี้นะ
บ่แม่นปิวบ่เอาออกให้แหน่
เขาเสียเอาแบบไม่ใส่
โอ้นี่เด้ล่ะเอา เก็บกามันใส่ก่อนจะบ่เปื้อน <laughs> น้องสาวทำความสะอาดแล้วคือปาดแล้วนะ เอาเม็ดให้ไก่ก็ไก่กินได้เลยตอดได้
แต่กิน
มันซับเนาะ
แต่มันหก
แต่มันหกทำความสะอาดก่อน
เอาไป
มาเด้อกินหมักโม่เด้อสางเด้อ
เขา
บ่เผากิน เห็นว่าสิอยาก
จงไว้หรือว่าเห็นว่า
จงไว้แล้วว่าเพิ่นว่าจงให้ไว้ก่อนไหม ฟ้าติโตเป็นตาแซ่บแท้
คุณป้าเอ้ยมากินน้ำกันเด้อ
เออเอิ้นลุงป้านำละว่าเนาะ อันนี้ได้ซะ <laughs> กินน้ำเอื้อยนะแม่ กินน้ำเอื้อยนะแม่ กินกินนี่ล่ะ
ค่ะ
หวานบ่ พี่น้องเอ้ยช่วงสิเย็นเนาะยามเช้าเลย เออซีมก่อน
โอ้ ยมาแล้ว
หืม
มาแล้ว
อืม
มาแล้ว
หนทางหอม พี่น้องเอ้ยยาก มีทางเดียวนี่บ่ล่ะทางออกนะ ทางเดียวนี่บ่
ว่า
อยากกินแห้งบ่จักอันนี้คือกินไปแต่แซ่บแท้ <laughs> จะมักบ่บักโมนะ มักและกินตอนนั้นน่ะบ่สบายเอื้อยเห็นอยู่ตลาดเพิ่นขายหลายอยู่ ถ้ามันกินแล้วบ่ค่อยเป็นหยังนี่ก็ซื้อมาให้กินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ กินแล้วแบบหลายๆก็ เป็นหวัดเจ็บคอ ช่วงนี้เป็นจั่งใดล่ะหวัดไข้แล้วบ่
วัดใครแล้วเมื่อคืนหาออก
ฮากออกป๊าดคือเว้าแนวนั้นอันนี้
จะกินอันนั้น
บ่อีหล่ะ บ่ได้กินยาบ่ฮากนะ
จือจือกินแล้ว
หึ กินแล้ว
เจ็บท้อง
เปิดคลิปมากับพอดีเจอเพิ่นปาดมังโมแล้วพี่น้องปาดแตงโม มีน้องชายมากินนำมื้อนี้ <laughs> กินข้าวว่าจักสิกินกับหยังหน่อยล่ะเนาะ แนวกินกะ เจียวไข่บ่มื้อนี้ <laughs> อยากอยู่บ่เจียวไข่นะ กินแต่แนวเดิมๆพี่น้องเอ้ย ซื้อก็มีแต่หมูจักสิว่าจั่งใด
โอ้ อืม
<laughs> บ่กินนี่ล่ะเอาใส่นี่ ใส่ถุงยางเมี้ยน
เปื้อน มันเปื้อน
กินน้อง น้องหยังเกาะอันนี้ลืมอีกเลย
ลูก
น้องโซน้องซุก ชื่อคือหยัง <laughs> เอิ้นยากเนาะ
เติมละโทนก็ได้
โอ้ชื่อโทนนำสองชื่ออันนี้
เราไปสินมา
นั่งเท่ขนาดเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ป๊าดโต
คอน เป่า สุขสาครเราไปสินเบา
ชื่อม่วนเนาะ ชื่อเจ้าได้สายล่ะชื่อเดียวนี่บ่
นามสกุลนะปุณคำใส แบบ ชื่อแท้ผัดภูเงิน
ภูเงิน
ชื่อดินนะพึ่ง
อ๋อชื่อแท้เจ้าน่ะภูเงิน ป๊าดพี่น้องเอ้ยเนาะคือมาชื่อม่วนแท้อันนี้หรือว่าเอิ้นชื่อแท้นี่บ่พี่น้องจั่งเอิ้นม่วนเนาะภูเงินว่ะ <laughs> นามสกุลอิหยังเกาะอีหล่ะ
คำใส
คำใส
ปุน
อ๋อ
ปุน
ปุน
คำใส
ปูนคำใส โอ้ยาวๆ
บ่แม่นปูนเด้อ
หึ
ปุน
ปุน
คำใส
โอ้ นามสกุลพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าชื่อนี่ก็ม่วน <laughs> แต่ว่าเพิ่นเอิ้นชื่อหลิ้นเจ้าเนาะอีหล่ะเนาะน้องน้ำผึ้งก็ม่วนมีสองชื่อพี่น้องเอ้ย น้องสาวเอาบัดเจ้าเข้าโรงเรียนเด้ซะชื่อแบบนี้บ่
ชื่อพึ่ง
ชื่อผึ้งเข้าโรงเรียน อ๋อนึกว่าใส่ชื่อแท้ <laughs>
ชื่ออ้ายฮั่นนะ อุทัยชื่อเขางานชื่อลินนะ ลิก
อ๋อ
นามสกุลกับคือกันกับนามสกุลเฮา
บ่
แม่เฮาก็คือกันแม่เฮามีชื่อเดียว
ชื่อหยังแม่เจ้า
แม่บุญชู
แม่บุญชูอ๋อโดย ชื่อเพิ่นมีชื่อเดียวพี่น้องเอ้ยชื่ออ้ายมีสองชื่อ
นั่น นามสกุลแม่เฮาก็มี คือกันกับของเฮา
อ๋อนามสกุลแม่เจ้าก็คือกัน
เอื้อย เฮาก็คือกัน
แม่นแหละครอบครัวเดียวชื่อเอื้อยเจ้าชื่อแท้ชื่อหยังซะอีหล่ะ ชื่อแท้เอื้อยเจ้าชื่อหยัง
ดาวัน
อ๋อดาวัน
แม่
โดย
ชื่อลินเอิ้นวันซื่อๆ
เอื้อยวันละล่ะ โดย จำได้เบิด <laughs> บ่เป็นหยังดอกกินนี่ล่ะเอ้ยกินบ่หรือสิถิ้มตกใส่เสื้อ
ถ้าเด็กตกตลอด มีแล้วนะ
ถิ้มเลยล่ะเอ้ยมันจั่งสะอาด กินตัวใหม่นี่ ถ้ากินแล้วบ่เป็นหยังเอื้อยซื้อมาให้กินดอกเพิ่นขายหลายอยู่
ในตลาดนะคะไปเมื่อคืนนี้นะ ไปถึงเมื่อคืนนี้นะป้าหมักหมูเต็มห้าน
จะไปกับไผล่ะเมื่อคืนนี้
ไปกับเอื้อนางกับไอ้ถิง
ไปกับเอื้อยนาง
กับไอ้ถิงกับเอื้อยดวงใจกับลูกหมี
ผู้เดียวเจ้าบ่ไปเลยล่ะเด้อบ่ขี่ออกจากเรือนไกล
เขาขี่รถจักรบ่ได้
ขี่รถจักรบ่ได้และขี่รถถีบเด้บ่ต้องขี่ไปไกลเอื้อยบอก ขี่
เอาบ่ได้ขี่ไปใส่ห้ามบ่ฮู้จักทาง
<laughs> รู้จักก็บ่ไปถ้ามีผู้ใหญ่แล้วจั่งไปเด้อ บ่เพิ่นไปนำอั่น เพิ่นเจ้าเอิ้นเพิ่นเอิ้นเอื้อยบ่เอื้อยนางบ่
เอื้อนางไอ้ถิง
ลูกป้าบ่อีหล่าแม่นบ่ เพิ่นไปนำพี่น้องเพราะว่าเพิ่นใหญ่แล้วเนาะได้ลูกได้ผัวแล้ว ถ้าผู้เดียวก็บ่ไปแล้วเด็กน้อยเพิ่นล่อจับเด้อพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้นะ เพิ่นเอาขนมให้มีอยู่บ่อีหล่ะในหนทางนี่
ถ้าเคยเห็นในโทรศัพท์
มีบ่ถ้าว่ามีแท้แล้วบ่เอาเด้อเพิ่นให้เด้อ แล่นหนีโลด
ถ้าเคยเห็นในโทรศัพท์ อันนั้น มีผู้ชายกับผู้หญิงดอกเอาขนมให้เด็กน้อยแล้ววันนี้เด็กน้อยมันก็เอาแล้วมันก็อุ้มขึ้นรถแล้วก็ขี่ไปเลยแล้วเขาแล่นมาแล้วมัน เขาก็ว่าลูกเขา
นั่นแหละเอื้อยบอกนะ
เขาว่าลูกโจร
เพิ่นล่อขนมเดะ ขนาด
หลอกขนมแล้วแบบนี้คนมาแล้วเราก็บอกว่าลูกคอย
นี่มีคนมาถามเพิ่นก็ว่าลูกเพิ่น เห็นแบบนั้นแหละย้าน ถ้าเพิ่น
แต่มัน กับอันนั้น ใช่ใช่ใช
อยากเอาขนมให้แล้วบ่เอาโลดแล่นหนีโลด
่
เพิ่นล่อเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะคือน้องเว้านั่นแหละ ล่อจับ โอ้ทางนี้ก็กิน <laughs> แซ่บบ่
แซ่
แซ่บแล้ววะ โอ้
ทำไหนเลย
ป๊าติโต จักปีแล้วเพิ่นนี่ล่ะจะรู้บ่ ผู้ชายพี่น้องโตคึกเนาะ
เข้ามา4 ปีหรือ5 ปี
4 ปีบ่ประมาณนี้แหละเนาะ ประมาณนี้แหละ
เข้ามา5 ปี
5 ปีบ่
จ้าจ้ะ
<laughs> จะ5 ปีบ่ล่ะ โดยเลยว่ะ
เลย
ยังบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่น้องเพิ่นนี่ยังบ่อีหล่ะ
นะ
ยัง น้องสาวกินหมักโม่มื้อนี้
อันนี้นะมันคือมันแท้
สุกสิอยากแฮงพี่น้อง กินนำกันเลย
ในห้างเขาขายบักหลาย
หลาย
ไปแล้ว
หน่วยหนึ่ง
กับวิ่งอะ
20 ไปพันหน่วยใหญ่หลาย20 ไปพันนี่แหละ
อันนี้นะหน่วย7,000 หน่วย8,000
หน่วย8,000 กีบพี่น้องเอ้ยก็กินอิ่มเนาะ
แม่ค่ะแล้วแถมให้
เพิ่นแถมให้
แล้ว ลดให้ 1,000
แล้วลดให้ อีหล่าฮู้กับเพิ่นบ่ เอื้อยว่าสิมัดผมให้เจ้าได้เบิ่งเบิ่ง เบิ่งก่อนหาหม้องตั้งกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย กินก่อนก็ได้ กินก่อน
อืม
กินก่อนจังมัด อ้าว บัดนี้มามัดผมให้น้องสาวก่อนพี่น้อง <laughs> เบิ่งไอ้อันยังมันสิเลยเห็นก่อน บ่เห็นหัวเอื้อยแล้วนี่
ไม่เอากระเป๋าลูก
นั่งดีๆน้องซุกนั่งบังกล้องเอื้อย
ลูกละกระเป๋าเฮา
<laughs> ข้างนอกกันพี่น้อง
ไม่แห้ง
ทำอิ่มแห้งจนอันนาออกทั้งเก่าแล้วนี่
ไม่เอาไม่เอา
บ่เอาของเอื้อยบ่เอาของเอื้อย้เด้อ
โอ เกะแห้งโค
เจ้าเป็นผู้ชายบ่แม่นผู้หญิง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาบอก เวลาที่เจ้าดึงแห้งโคจะเอา เจ๊
เจ้าสระผมมื้อใดล่ะ หึ
มือคืนนี่
สระมื้อซืน อยากได้ยินเสียงรถกวนแหน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ารถเพิ่นเนาะเที่ยวไปเที่ยวมาหนทางทางเดียวกันยาก ต้องคอยรถออกรถนั่นอีก ผมหมอนแท้อันนี้ <laughs> ผมเพิ่นเป็นทรงแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยหนาหักเหมาะกับหน้า อิหยังอันนี้ยังมีผมยาวบ่เจ้านะหึ
ไม่รอ
หึ
รอ
จั่งใด
คนรอ
หล่อ เจ้าบ่หล่อนะ
ไอ้ลูกว่าข่อยคนรอ ไอ้ บอกว่านี่จ้ะ
บ่ปากบ่ปากเบิ่งละ
นี่ นี่ดอก ยัง มาพี่มาแล้ว มาแล้ว
โหด เริ่มยาวเลยเด้ผมค่ะเอายางก่อนน่ะ
นี่ เอา
เส้นหนึ่งก่อน จะซื้อทุ่งเขาได้ยางนะ
ต้องหาทาง
5,000
ตกลางหนึ่งเด้อ
บ่บังกล้องเอื้อยเด้อ
เอาระวัง
โอ้ย <laughs> เด็กน้อยพี่น้องเนาะ เพิ่นเป็นน้องเจ้าหน่อยล่ะเนาะ แม่นบ่ เพิ่นเป็นรุ่นน้องบ่หรือว่าจั่งใด
โอ้โห
หึ เจ้าบ่ฮู้เนาะ เปียแต่มือมัน ก็เปียเจ้าได้จักมือเลยล่ะผมเจ้านะเจ้าบ่ได้มากนะสองบ่
เตรียมเมื่อวานนี้
เปียมื้อวานนี่ แปลงก่อนบัดนี้ หรือว่ามาอีกบ่ในนี้แล้ว
เพื่อจะตีคนถึงแบบนี้แบบนี้ จะมาเฮ็ดแบบนี้จะเฮ็ด
แบบ
แบบสองกับแบบนี้
มัดเลยนะบ่ ได้จ้ะ
ลายหมด
บ่ตีงบ่ตีง นี่ เอาอีกสองอันไหมล่ะเนาะมัดอีกสองอันเนาะ
เลย เลย
เสริมสวยก่อนอ่ะจับก่อนนี่แหละอันนี้จับลงก่อน ปล่อยนี่โอเคจับยังก่อน มัดเมียนแบบนี้มันก็สิยาวถ่อกันไว้
เจ้าผัดบ่มัดเข้ากันเลย
มัดกันเลยบ่
อืม
อ๋อแบบนี้บ่
อืม
<laughs> เอื้อยยังบ่เคยมัดให้เจ้าจักเทื่อได้มัดแบบนี้ เนาะ
เอาเห็ดแบบเดียวกันเลย
เด้ได้แล้วบัดนี้ เบิ่งกันได้เลยเฮ็ดกัน อีกอย่างอีกละ ยังบ่แล้วพี่น้อง แบบนี้มันก็หนาหักเลยแบบนี้ ต่างเพิ่นลงมือเฮ็ดและทุบต่ำๆนะ บ่นี่หลายอย่าง บ่เปิดเพลงอีกล่ะเดี๋ยวอัน
อืมมันก็เปิดตู้
มันติดลิขสิทธิ์ใหญ่ มอนเสียงลงเด้อ
เอาว่ะ
เพิ่นก็มักเบิ่งเนาะ บ่เปิด
อันนี้เปิดจะเป็น
อย่ามันติดลิขสิทธิ์ยังบ่ได้ติด
อ้าว
มอนก่อน น้องชายก็ได้เนาะ จักหน่อยจั่งเปิด
ไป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  ไปเบิ่งไม่ได้มันล่ำมันนะฟัง
เฮาปัดย้านมันติดลิขสิทธิ์เฮาอะ เฮาบ่เคยเปิดได้
อืม
เบิ่งอีหล่ะไผสิเอาคลิป
เขามาอยู่ เขามา
เฮายังบ่รู้ยังบ่เฮาว่าบ่จักสวยพู้นแหละนี่หม้องใดล่ะเบิ่งก่อนเด้อ
ไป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 ข้างอยู่นะ ไปข้างอยู่เพื่อนนะไปก่อน
อยู่ก็
มอนเสียงแหน่
คนถ่ายคลิปถ่ายคลิปก็ ไปเลย
เฮ็ดจั่งใดให้มันลง บ่มันบ่แน่นล่ะ
ไปไปไป
บ่มันบ่เห็นเนาะ เนี่ย
เจ้าบน
ตรงนี้ไว้ล่ะ มันบ่เซิงเนาะ อ๋อนี่
นี่ได้แล้ว
งามมาเด้บัดนี้ <laughs> เบิ่งแต่มาแปลงทางหน้าก่อน ว่าไงล่ะ ผมน้อยงามเลยนี่ ปิ่นไปทางหลังให้ลุงป้าเบิ่งดูบัดนี้ <laughs> ป้าพี่น้องเอ้ยหางยังอันนี้ <laughs> หางอันนั้นบ่หางเขาควายน้อยแม่อันนี้เนาะ
ฮะ
เขาควายน้อยเลยล่ะ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่ <laughs> บ่แม่นใช่ปะ ไปบ่หยอก มาอันเสริมสวยให้น้องสาวมื้อนี้มีหยังแหน่ในกระเป๋านี่ล่ะคือใหญ่แท้ ว้าโหได้กิบยังอยู่นี่เบิ่งสิหนีบอันนี้ให้ กิบยังอยู่ดอย
เบิ่งมีคลิปที่มัน
ลองขายออกดูน่ะ โอ้รถเพิ่นเมื่อยแล้วบัดนี้ ทีนี้เอาบล็อกลงตอนนี้กำลังขับเมื่อพี่น้องเอ้ย เด้ หนีบเนี่ยหนีใหม่ก่อนมันบ่ได้ จับถึงตาเลย นี่ได้แล้ว สวยแล้วบัดนี้
อืม
งามแล้วไอ้ล่ะเอ้ย
เฮาสิเอาแหวน
แปลงผมให้น้องพี่น้องเอ้ยแปลงให้มัดจอกแบบนี้แหละ <laughs>
อืม
งามแล้วบัดนี้
นี่แหวนเฮา
แหวนบ่
เลย
หวีนี่เวลาเนี่ยเอาเมียนและแม่นนั่นนี่ได้ล่ะมันจังบ่อันนั้น มาฝาก
วีเฮาเปลี่ยนในนี้ก็ได้
เอาขาวในนอกนี่บ่
ยังแกะง่าย
อีหยังสะอาดนี่ทาผิวบ่อันนี้
น่ารัก
น่ารัก <laughs> อืม
ครีมน่ารัก
นะพี่น้องบัดนี้กันเนาะแล้วมานี่ก็สิเปิดคลิปมากินนี่ก็สิมาอัน มัดผมมันนะให้น้องสาวพี่น้องเอ้ย
แหวนเฮาหลายหลายกับเล็บอันนี้
บ่ ก็พอดีเจอเพิ่นปาดแตงโมเนาะให้น้องเพิ่นกินแตงโมแล้วก็เลย มาทักผมพี่น้องบัดนี้ แล้ว
อืม
เดี๋ยวก็คลิปนี้พี่น้องเอาสบายดีลุงป้าก่อนนี่ล่ะ
สบายดี
โดยพี่น้องเอ้ยเอาคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปแล้วเด้อพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราตรีหน่อยเด้อโดยพี่น้องจากคลิปนี้ไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี